สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Panamera โฟร์ นะฮะ กับระบบ Interface Android เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ตัวนี้คมชัดมากๆเลย คันนี้มากับหน้าจอใหญ่มากๆนะครับ ดูโหลงตัวสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้หรูหราสุดๆนะฮะ ระบบแอร์ต่างๆ ควบคุมด้วยระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่มีปุ่มให้ผมได้จิ้มมั่งเลยนะฮะ เมนูต่างๆเนี่ยใช้สัมผัสทั้งหมดนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะฮะ เข้าออกระบบ Android ด้วยปุ่ม Navi ตรงนี้สัมผัสเบาๆ อ่านี่นี่นี่ ปึ๊บนี่อ่ะกดค้างไว้ก่อนนะผมลืมปึ๊บนี่นะฮะ ก็คือกลับมาระบบของรถก็สามารถทัชสกรีนเล่นหน้าจอนะฮะ ในส่วนของระบบเสียงเนี่ยเข้าผ่าน aux นะฮะ คันนี้มี aux มาแล้วนี่เข้าผ่าน aux เห็นไหมฮะ ถ้าเลือกซอสก็มีให้เลือกแบบนี้เห็นไหมฮะ เลือก aux แล้วก็กดค้างไว้นะฮะปึ๊บเข้ามา Android นี่เข้ามา Android ปั๊บเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยนะฮะ ทัชสกรีนที่หน้าจอเข้าที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเน็ต หลังจากนั้นเราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของ YouTube แอปต่างๆได้ตอนนี้ผมเปิดในส่วนของจุกอยู่ ถ้ารูดลงมาเห็นไหมเห็นจุกไหมอ่าผมปิดจุกก่อนแล้วกัน ปึ๊บปั๊บนี่ปิดจุกไปก่อนนะฮะ โอเคอ่ะปิดจุกแล้วเคลียร์แอปออกนะฮะ remove แอปออกก็สามารถใช้งานในส่วนของแอป YouTube หรือว่า Google Map ต่างๆ รวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลยนะฮะ อันนี้คือความเจ๋งของรถรุ่นนี้มากับหน้าจอที่เป็นทัชสกรีน บอกเลยขนาดเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม หน้าจอยาวๆมายังทัชไม่ได้ เออ แต่ Porsche นี่ทัชสกรีนได้แล้วนะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ ไหนใครกำลังจะออกเบนซ์อาจจะลังเลไปออกเอ่อ Porsche Panamera แบบนี้มาใช้ก็ได้ แต่เน็ตผมซึ่งเน็ตผมจะช้ามากเหลือเกินนะ ตอนนี้ใช้เน็ตล้านอยู่นะครับ โหลดบ้างไม่โหลดบ้างนี่นะฮะ ขึ้นมาเลยบุพเพสันนิวาส กดเข้าไปก็ ดูละครย้อนหลังได้ด้วยนะฮะ ขับรถสามารถดูออนไลน์ย้อนหลังได้นะครับ รวมถึงการใช้งานแผนที่นำทาง Google Map ได้ อันนี้คือความเจ๋งนะฮะของระบบ Android Interface แล้วก็ตัวนี้เป็น Interface แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็นของเกาหลีบอกเลยภาพคมชัดสุดๆนะครับ นี่นะฮะเหยียบเบรกนะฮะ ดู YouTube อยู่เหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็สามารถใช้กล้องถอยได้ตามปกตินะฮะ กลับไป P นะฮะ ก็ตัดกลับมาดูละครต่อได้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือความเจ๋งของระบบ Interface Android ระบบเดิมของรถอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ก็ ไม่ต้องมีอะไรมาก present Android ไปเยอะแล้วนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะ อยากติดตั้งระบบ Interface Android ในรถ Porsche Panamera นะฮะกลับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เนี่ยเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ